สวัสดีครับไฟไคมีเดียโปรดักชั่นร่วมกับสโมสรมหาวิทยาลัยปทุมธานี เอฟ ซี ครับ ขอพาท่านผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกหรือว่าไทยลีกสามครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับในโซนตะวันตกครับ เป็นการพบกันระหว่างหัวหินซิตี้ครับเปิดสนามเขาตะเกียบครับ พบกับ ทางด้านของมหาวิทยาลัยปทุมธานี เอฟ ซี ครับ เอาครับเกมเริ่มครับผู้ตัดสินคุณชลาวุฒิสุขสาลีให้สัญญาณครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับเริ่มเล่นก่อนครับ มาในชุดสีฟ้าครับได้ลุยก่อนเลยครับยังติดอยู่ที่อาลีจาฟาเรียนครับ บอลสองเปิด หักกลับมาใหม่แล้วได้ยิงเลยครับโอ้โหโอกาสจบ ครั้งแรกครับไว้ได้แล้วดูซ้ายของธนภูมิเปิดมาหาบัณฑิตปาพ้นภัย อ่าครับดวลหนึ่งต่อหนึ่งตรงนี้บัณฑิตโยกตัดเข้าขวาแล้วเปิดมาให้อิลิคุมี่เกี่ยวบอลลงได้ด้วยแต่ว่าหาจังหวะจบไม่ได้ครับมา จะให้อิลิคุมี่ลูกนี้โขกตั้งย้อนกลับมาตรงกลางเป็นทิเบตแล้วครับโฉบมาได้แล้วหาบอลมาเองก่อนแล้วครับทิเบตดึงเข้าซ้ายแล้วยิงซะเลยครับมาบอลหลุดกรอบ ครับตรงนี้เปิดมาเสาแรกบอลตกพื้นแล้วโอ้โห มาสกิดเปลี่ยนทางตรงนี้เข้าประตูไปเลยนะครับ โอกาสจบสกอร์ครั้งที่สองครับโอเป็น ชาติชัยพิธานเมธครับแนวรับที่เติมขึ้นมาครับโอหนึ่งศูนย์ครับเจ้าบ้านขึ้นนำครับ โอ้โหจากลูกฟรีคิกครับส่งให้เจ้าบ้านนำไปก่อนแล้วครับแบบนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
หมายเลขเก้าสิบเก้า ชาติชายพิธานเมธ
ครับเกมนี้ประตูแรกมาค่อนข้างเร็วเลยครับไม่ถึงยี่สิบนาที ดูตรงนี้ก่อนครับให้มามาเยซังซ้ายยิงเลยโอ้โหติดเซฟแล้วจะตามซ้ำก็ไม่ได้แล้วครับมา กิติศักดิ์ให้มาตรงกลางณัฐพงษ์ไหลมาช่องนี้หลุดเดี่ยวของกนกเพื่อจะสองประตูต่อศูนย์ไม่ได้ครับโอ้โห กิติทัศน์คำแก้วครับออกมา ดักไว้ได้ครับตรงนี้ จากลูกตั้งเตะเหมือนกันแล้วครับตรงนี้ธนภูมิเปิดเข้ามาแล้วจะเปลี่ยนทางเสาไกลโอ้โห อูอย่างโล่งเลยครับแต่ว่าไม่โดนบอลครับโอเป็นอาลีจาฟาเรียนครับขึ้นมาก่อนมาเยซังยังเก็บไม่ได้ครับ โอ้นี้ดวลกันกับธัญวุฒินี่สนุกเลยเอาแล้วธนภูมิไปกะจังหวะบอลพลาดตรงนี้เสียท่าให้กับกิติศักดิ์แล้วดูบอลเปิดมาเสาไกลอาลียังดักไว้ได้บอลสองมานพยิงเลยครับโอ้โห แม่ซ้ายตรงนี้ครับสองประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับ โอ้โหเอาครับทิ้งห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ มานพกิติพิรุณครับ เอาครับ หลังจากกลับมาจากคูลิ่งเบรก นาทีเศษๆเท่านั้นครับบวกประตูที่สองไปแล้วครับ
ทุกมุม
มานพ ยกมาอีริคุมีปล่อยบอลตกพื้นแล้วล่วงลงไปตรงนี้จุดโทษแล้วครับโอ้โห อาครับแล้วรับใบเหลืองไปด้วยครับแนวรับของทางฝั่งหัวหินครับ โอ้เดี๋ยวต้องดูภาพช้าเลยครับ โอ้แนวรับเหมือนจะเอาความเร็วของอีริคุมี่ไม่อยู่ครับ นะครับจังหวะ เปิดจากครึ่งสนามเลยครับมานพศรีเหราครับเนี่ยครับบอลตกพื้นแล้ว แต่งบอลหนีมาได้ครับโอ้โหมีขาไปสะกิดครับของนิกกี้ครับ เนี่ยครับแต่งบอลหนีไปแล้วครับชันยูไนเต็ดเป็นบัณฑิต อ่าครับสัญญาณมาเพื่อที่จะไล่มาสองต่อหนึ่งลูกนี้ก็ไม่มีปัญหาละครับยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับอีดิคุมี่อ่าครับไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับนาทีที่สามสิบเจ็ด
มหาวิทยาลัยปทุมธานี ได้ประตู
เดี๋ยวย้อนกลับมาดูจังหวะไล่ขึ้นมาครับ เนี่ยครับยิงสวนตัวทางด้านของธนวิทย์เข้าไปครับอิลิคุมี่ครับ ธนภูมิเปิดมาในกรอบเขตโทษออกมาชกทิ้งไว้ก่อนแล้วบอลสองเคลียร์ไว้ยาวๆเลยครับแล้วก็ จบ ครึ่งแรกแล้วครับ
ในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ
เกมที่
หัวซิตี้
สนามกีฬาเทศบาลเมืองหัวหินครับ
ประตูต่อหนึ่งครับ
เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับ
ประตูจาก
นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ ธัญวุฒินี่ช้ากว่าไปจังหวะหนึ่งดูฟรีคิกตรงนี้อาริจาฟาเรนโขกตั้งกลับมาอิลิคูมิโอ้โห จ่อๆแล้วครับแต่ว่ายังเป็นเซฟของทางด้าน ธัญวิทย์ครับลูกนี้นิกกี้ถึงก่อน บอลสองณัฐวุฒิกระโดดอีกทีหนึ่งแลบมาของอิลิคูมิแล้วซ้ายยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับนาทีเจ็ดสิบโอ้แล้วไม่รู้ว่าจะเจ็บหรือเปล่าครับกระเพกแบบนี้ อ่าครับตีเสมอจนได้ครับทางฝั่งของ ทีมเยือนครับมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับ
มหาวิทยาลัยปทุมธานี ได้ไปสองประตูต่อสองจากผู้เล่นหมายเลขสอง
กลับมาเท่ากันแล้วครับตรงนี้
ที่รักศรีมุก
สองประตูต่อสองครับแล้วคนเดิมเลยครับอิลิคูมี่ครับ
หัวซิตี้เปลี่ยนผู้เล่นครับหมายเลขเก้าสิบเก้าชาติชายพิธานเมฆออก และส่งหมายเลขสี่ บรเชษฐ์ ชาลทัศน์ออกและถอดหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด
เนี่ยครับ แนวรับของหัวหินซิตี
กิติพ้รศรีบุญออกและส่งหมายเลขยี่สิบสอง
เอาความเร็วของอิลิคูมี่ไม่อยู่ครับโอ้โหแล้วยิงซ้ายตรงนี้ครับผ่าน
จารุพงษ์ทองโชคลงเล่นแทน
ทางขวามีขยับแล้วดูเปิดแม่นๆตรงนี้น้ำหนักแรงไปหน่อยครับแต่ว่ายังตามมาเล่นได้ทันครับกิติศักดิ์ไหลย้อนกลับมากนกดึงเข้าขวาแล้วซัดยังติดทางด้านของมานพศรีเหราครับมาครับมานพ มานพ หลบทางด้านกิติเดชมาได้แล้วหลบมาอีกสองด่านเอาครับนครินทร์ซ้ายยกมาลูกนี้ได้ดีดแล้วโอ้โห เอาแล้วตรงนี้บอลโอ้โหชนเสาและซ้ำลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห เตะ ราชตะกระดกขึ้นหน้ามาเลยครับบอลตกพื้นตรงนี้ ยังมีจารุพงศ์ครับสกัดไว้ได้แล้วก็
สินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังครับ
จบเกมแล้วครับ เป็นทางฝั่ง
จะมีก็ตี สองประตูต่อสองครับ
หัวหินซิตี้ครับเสมอกับ มหาวิทยาลัยปทุมธานี เอฟ ซี ไปได้
นะครับหัวหินครับสองประตูเป็นเม
สองประตูต่อสองครับ